เบิ่งความน่ารักของงัวน้อยเด้อ นี่งัวแม่ซื้อให้เพิ่นพาทอง เพิ่นเกิดเดือนกุมภา เพิ่นสิแย่งอาหารแม่เพิ่นกินล่ะ แม่เพิ่นกินฮำกับข้าวโพดสับ เพิ่นก็บ่ทันฮู้กิน เพิ่นสิเลียๆ เพิ่นสิเลียๆ กินจ้ะนี่ เดี๋ยวสิเอาเพิ่นออกไปผูกทางนอก เอ้ย ตัวเล็ก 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 อ่ะ เอา ให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นสิกินอาหารนำแม่เพิ่น กินเลย หัดกิน หัดกิน ออกได้ มื้อนี้วันที่ 5 แล้ว เพิ่นออกได้ 15 มื้อพอดี 15 มื้อนี้แล้ว พาทอง ลูกแม่เป๋ ลูกแม่เป๋ พาทองลูกแม่เป๋เด้อ กินอาหารก่อน สิเอาจูงไปผูกป่าหญ้าเด้อมื้อนี้ กินบ่หมดง่าย นั่น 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 โอ้ย มาหากล้อง มาหากล้อง <laughs> มาหากล้อง มาหากล้องแล้ว เอ้ย พาทองน่ารัก พาทองน่ารัก เออ <laughs> ไป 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 กินนำแม่เด้อลูกเด้อ กินนำแม่เด้อ กินนำแม่แล้ว พาทอง หยอกอย่างดีเด้ หยอกอย่างดี แถมไปจับขาบ่ได้ เพิ่นทำท่าขาหลังเพิ่นดีดดองดองเลย พาทอง พาทองน่ารัก ความน่ารักของตัวน้อย เพิ่นชนแม่เพิ่น เอ้า เอ้า ชนแม่แล้ว เออ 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 ให้แม่กิน ให้แม่กิน เดี๋ยวสิพาออกไปข้างนอก ให้แม่กินก่อนนี่ล่ะ นี่ล่ะ พาทอง แม่กินก่อนนะลุงนะ แม่กินก่อน นั่น นั่น จะเห็นลูกไหม เห็นลูกเลย เดี๋ยวหน่อยสิพาไปเด้อ เดี๋ยวสิพาไปทุ่งนา ให้แม่กินเสร็จก่อนนะ แย่งแม่กินเลยบ่ แย่งแม่กินเลยบ่ เพิ่นบ่ทันฮู้กินปานใดดอก เพิ่นก็ทำท่าเห็นแม่กิน เพิ่นก็เฮ็ดไปเลียๆ ให้แม่เพิ่นนั่นแหละ นั่น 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 เฮ็ดลูกเฮ็ดหยัง เฮ็ดลูกเฮ็ดหยัง มาทางนี้ พาทองมานี่ พาทอง มานี่เร็ว เนี่ย พาทองเร็ว สิออกไปล่ามทุ่งนาเด้อ พาทองเด้อ เพิ่นกินข้าวโพดสับหมดก่อน เป๋เอ้ยเป๋ เป๋เลี้ยงลูกน้อย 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 ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ให้ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า สิเอาคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งนะคะเด้อ นี่ก็ขอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า